เนี่ยถ้าขับรถหรือนั่งรถต้องสวดบทนี้ ต้องเขียนให้เป็นวรรคนะถั่วดำเนี่ยเมตตัญจะนะแล้วเว้นวรรคสัมภาโลกัตสมิง แถวที่สองมานะสัมภาวนีแล้ววรรคสุดท้ายอะปริมาณังเขียนสำหรับขับรถเราไม่ได้ขับมานั่งมันสวดสองไฟแม่เกิดภัยเทวอาดีเนี่ยไฟอ่ะ ถ้าเชื่อนะจะมองไปขับรถนะผีช่วยเราหมด ท่านพูดตามภาษาพระนะที่จริงแล้วพระเทวดาช่วยพระเป็นใจเมตตา สิ่งที่ชาเทศเกิดเมตตาคุณะเฮ้ยจุดเนี้ยตัวเดียว เมตตาคุณะมาจุดเดียว อันเนี้ยไปไปไหนมาไหนนะสวด เหมือนในเด็กเล็กที่มันทำเพลงเล่นอ่ะสวดยาขาดสวดบ้าๆไปนะสวดไปเรื่อยๆแล้วกันถ้าไม่สวดเธอจะไม่รู้จักศาสนาพุทธสอนอะไรทีเดียว ที่สวดไปเรื่อยๆที่ทำแต่ไม่สวดแต่จะไม่ได้อะไรในศาสนาพุทธเลย ที่ท่านเชื่อเราสวดเราไปเลย ไม่ใช่ว่าเรากินข้าวแล้วนอน หลับตาก็หลับไปถ้าก็สวดไป ถ้าพักเดียวมันออกลายนะ มาสันนอนก็คิดนั่นคิดนั่นคิดนั่นอ๋อ เขาควบคุมตัวนี้เองเนี่ยโตแล้วขึ้นปหนึ่งแล้ว เราก็สวดสวดควบคุมตัวนั้นแม่ไป ในตอนบอในโบสถ์ใช่ไหมปู่ท่านสอนเด็ก ให้เทคนิคนิดหน่อยเธอบอกหนูฟังนั่งสิท่าที่อย่าไปไหนนะไม่มีใครทำได้นะมันต้านตายแต่ปู่ฉลาดนี่ให้ดู ห้านาทีไฟมินิท ห้านาทีจะไม่ให้อื่น เด็กมันรู้สึกว่าห้านาทีนิดเดียว มันก็พยายามประคอง และต้อง ไอ้หนู มันไฟมินิทมันน้อยจริงๆนะครับน้อยจริงๆมาปู่ขออีก ห้านาที เด็กไม่ต้านไม่ต้านก็ได้สิบแล้ว พวกเธอสิบนาที จิตหายแก ไม่มีสักหนึ่ง ทีนี้พยายามนั่งเมื่อไรพักผ่อนนี่แหละห้านาทีไม่ออก หัดไปหัดไป เออห้านาทีเราแก่ขนาดนี้ไม่ใช่บอยนี่น้อยแล้วก็ต่อยห้าเป็นสิบหัดไว้หัดไว้ฮะ เออมันจะทำฮะสิบนาทีทำไมวะ วันนี้ว่าไม่มีงานเราก็ล่อไปเรื่อยๆทีนี้แกตอนนี้แกไม่เชื่อพระเนี่ย ถึงอนาคตเนี่ยทำไม่เป็นเงินพอแกมันป่วยมันจะตายขึ้นมาตอนนี้ไอ้แกที่พายแล้วตอนนี้จะทำอะไรได้ลูกหลานบอกนี่หมอเขาคุยกับหมอหมอบอกไม่มีทางหายแล้วสุดวิสัยพอพอพอครับพุทโธพุทโธไว้มึงอย่าพูดดิดูสิกูกลัวจนกระทั่งแล้วตอนนี้ไปสอนอะไรตอนนี้เธอมันมันไม่ตายเลยแต่ ตายแบบนั้นเหมือนก็เขียด แต่ถ้าเราเอ๊ะเราสวดประจำ เอ๊ะ หมอให้พักกินยาเราก็กินนอนเราก็สวดเราไปห้านาทีสิบนาทีแก้วสะอาดพอสะอาดตาปัญญาเกิดเนี่ย นี่แต่สวดทั้งอะไรนี่ไปสวดไปทำไมแล้วก็สวดต่อต่อไป พักเกี่ยวแจ๋วเลย พอสันดานเก่าเอ๊ะจะปวดตายวะ หมอเขาบอกไม่มีหวังหายแล้วเดี๋ยวจะสองสามเดือนเลย เอ๊ะ กลัวตายก็ตายไม่กลัวก็ตายถ้าเราตายอย่างแบบกลัวมันเสียดมันแย่นะ เอ๊ะเราก็ควรจะสวดต่อไปดีกว่าสวดไปสวดไปในชำนาญ เอ๊ะไหนไหนจะตายถ้าตายแบบสงบสะอาดกับตายแบบเฉียด อืมเห็นไหมปัญญาเกิดเนี่ย ประเภทโนพูดไม่ดีแล้วก็ เลิกเราวะเพราะไหนไหนก็ต้องตาย เลิกไปเรื่อยๆถ้าไปเรื่อยๆตอนนี้เรื่องใหญ่แล้ว ถ้าเธอก่อนทำยกมือไหว้พระพุทธพระพุทธจะมาเยี่ยมทันที ถ้าสวดเข้าล็อกนี้เพราะว่ามีความตั้งใจสวดแล้ว พระพุทธมาแล้วว่าเอ้ยวันนี้อุบาสกเจ้าโชคดีนะวันนี้เจ้าทำตามคำสอน โอ้ กำลังใจไม่รู้มาจากไหน พระเจ้าค่ะแต่พระศาสดาเนี่ย มันปวดจริงๆเพราะมันจะตายแล้วนี่ มันธรรมดาอุบาสกทำใจดีๆแล้ว ก็มันปวดตถาคตเจ้าก็ปวด ก็วางมาสิ ปัญหาคือวางไง ก็ เจ้าเคยสวดสงบจะ ทุ่มเททำไปจริงๆพระเจ้าค่ะ เพราะเราไม่มีทางเลี่ยง ก็เลยสวดไปหมอก็ให้กินยาให้นอนแล้วก็ พักเดียวแจ๋วเลยพอแจ๋วท่านะคุณเจ้ามาแล้วตอนนี้นี่อุบาสกวางเพียง โอ้ เลยสุดท้ายสวดไปเลยกรึบ stopping รวม ตอนนี้พระพุทธเจ้าไม่ตัดแล้ว นี่อุบาสก ไม่ต้องถามพระไม่ต้องถามใคร ให้ถามตัวเอง แกยังอยากได้แม่ซากผีนั่นน่ะ มีแต่น้ำเหลืองเอาไปทำไมน่ะ แล้วทำไงจัง ก็วางไปสิ เลยทิ้งเลย เลยหลับหูหลับตาสวด เมตตาคุณังไป รึบ เลยไม่ต้องถามใคร ก่อนสิ้นใจ ยังอยากได้แม่เสือ ที่ไหนได้ เลยทิ้งเลย ไม่ต้องไปบอกมันหรอกคล้ายๆเหมือนที่เรากินถุงขนมอ่ะ ถ้ายังไม่ขนมเหลือ ยังถือไว้ แต่พอ กล้วยบดชีหมดอะ ถามไอ้แกอยากถือไหม แต่เราเป็นผู้ใหญ่จะทิ้งแบบนี้มาน่าเกลียดเนี่ยถุงดำอยู่ไหนวะอ้าวนี่ไง ต้องบอกให้ทิ้งไหม เหมือนกัน พุทธเจ้าบอกไม่ต้องไปถามใคร ยังอยากได้ ใช้ก็ใช้ไม่ได้เหม็นก็เหม็น ทุกข์ก็ทุกข์ ทีนี้คนไม่รู้เรื่องมันวางไม่ได้ คนที่รู้เรื่อง แม่ มีแต่อยากทิ้งเร็วๆเหมือนถึงเนี่ย แกงไม่มีแล้ว เราเป็นผู้ใหญ่ไปทิ้งแบบนั้นอ่ะมันน่าเกลียดใช่ไหมล่ะมารยาทแต่ ถุงดำอยู่ แถมมีก๊อกน้ำด้วย ไม่ต้องบอกเลย มันเป็นธรรมดาใช่ไหมล่ะเหมือนกัน แล้วเธอตายแบบนี้แซวไหม นี่แหละแต่ว่าคนไม่ฝึกไม่มีสติ เห็นไหมแต่ฝึกก็ไม่ยาก ไม่ได้เสียงาน ศาสนาพุทธไม่เสียงานแต่คนมันไม่รู้ ทำงานก็ทำไปเถอะเสร็จ หิวน้ำกินข้าวกินน้ำเอ๊ะ พักเที่ยงเนี่ยโซฟาก็มี เอ๊ะจะนอนนอนตายเหมือนผีนะ เราก็ อ๋อ รอนะไฟมินิตเห็นน้อยนะไอ้บอยมันเนี่ยห้านาทีไอ้แกห้านาทีโอ้ย เอาเอาสักสิบเถอะนะ สุดท้ายวันละสิบละสิบเท่าปีเท่าไหร่ เราคนเลย สาสาชัยบัว นะ มันไม่สงบแล้วหรือ ธรรมชาติแต่คนไม่รู้ไม่ได้ทำเลยนะสงสาร แล้วเวลาตายมันก็เข็ดเวรจริงๆ แต่ถ้าฝึกสักพักเดียวนะ ตอนนี้ตามันสว่าง เอ๊ะปล่อยไปแบบสกปรก มันโนคูจริงๆนะผู้รู้เขาไม่เอา เขาไม่บอกผมไม่เอาผมไม่เอาเขาไม่พูด แต่เขารู้ สวดไปสวดไปสวดไปเดี๋ยวเดียวสะอาดแล้วนี่ทางออกของเขา องค์ที่มาเนี่ยเมื่อกี้ให้หัวหน้าไปเนี่ย บาปเอ้ยบาปกรรมที่ทำที่สร้างต่างๆเรื่อง ผู้ใดกั้นปิดอยู่นิดเดียวเรื่องกุศลไม่เครื่องประคองใจ เราสวดไปพักเดียว เอ๊ะนกพูดไม่มาเว้ย อ๋อแต่ว่าชาวบ้านจะไม่รู้จัก เพราะเขาไม่ภาวนามันเป็นกรรมหมด พอเรารู้อย่างนี้ มันต่างอย่างนี้นะ เนี่ยเนี่ยทางนี้ทางนี้พุทธเจ้าทรงค้นพบ ไม่ได้ไปสิ้นเปลืองใครเลย พุทธเจ้าเนี่ยไม่ไปรีดไถใครไปแล้วบอกเคล็ดลับให้แต่เขาตาสว่างหมดเคยทิ้งพ่อแม่เคยไม่เลี้ยงก็เปลี่ยนเลี้ยงเทวดาผ่านมาสาธุหมด คนเลี้ยงพ่อแม่ผลฟ้าเขาปกติกันนะ พอเป็นบุญเท่านั้นแต่เดี๋ยวนี้มันทิ้งหมด ต้องให้คนแก่ไปขอเครื่องยังชีพโอ้กรรม แม่ ต้องลอย โรงเรียนแจกไปเนี่ยรัฐบาลแจกนมกล่องหนึ่ง ปกครองจนบ้านเมืองเป็นแบบนั้นไม่ถูกอ่ะ ที่ถูกแล้วธรรมชาติของคนอ่ะพ่อแม่ต้องรักลูก แล้วต้องมีนมให้ลูกกินด้วยธรรมชาติ ลูกเต้าต้องเลี้ยงพ่อแม่ถึงจะถูกทิ้งให้พ่อแม่อดตายเนี่ยไม่ถูกหรอก ธรรมชาติโลกเนี่ย แต่ว่าเวลาโลกมันเป็นเนี่ย ผิดแล้วที่ต้องปล่อยคนแก่ไปขอเครื่องยังชีพผิดแล้ว บอกว่าต้องมารัฐบาลแจกนมกล่องเนี่ยผิดแล้วไม่ถูกหรอก เธออย่าว่าดีใจว่าถูกนะยิ่งแจกแท็บเล็ตยิ่งผิดใหญ่ ตาก็บอกไอ้หนูอะไรนั่นแท็บเล็ตแท็บเล็ตแล้วมันกินได้ไหมว่าแท็บเล็ต แล้วมึงไปเอามาทำไม สามหมื่นล้าน พ่อค้ามันไม่ได้โง่หรอกเพราะว่ามันจะขึ้นภาษีเท่าไหร่ พวกเราใช้ไหวได้สามหมื่นล้านน่ะ แล้วแท็บเล็ตได้อะไรขึ้นมา ไม่ได้เรื่องหรอก ที่ถูกแล้ว ทุกบ้านเรือนต้องรักลูกรักสาว รักพ่อแม่ ไม่อดหรอก ขอให้มีคุณธรรมข้อนี้ผลฟ้าธรรมชาติเขาจะแม่ละอด แต่เดี๋ยวนี้มันเสียหมด หมดแล้วพ่อแม่จะตาย ไม่ถูกหรอก เข้าใจอ่ะ แล้วแม้แต่เรานั่งนั่งฟุ้งซ่านนั่งเครียดก็ไม่ถูกอยู่แต่ฆ่าตัวตายวันวัน ไม่ถูกหรอก ของชาวพุทธ เอ้าเหนื่อยยากเอ้าพักกินข้าวกินน้ำแล้วก็พักผ่อนไม่ได้นอนตายแต่ภาวนาไปชำระใจไป สุขภาพดีแต่มันสมองดีด้วย เอางานมางานมาก็ทำไป เศรษฐีอนาถาสงสัยเนี่ย เอ๊ะ คนจนน่ะแท้ๆเคยลูกจ้างของเครื่องมือหายบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆก็ ใครจะไปห้ามไว้ใช่ไหมคนมันเยอะ แต่พอพุทธเจ้าเทศน์ได้โสดาบันเนี่ย งานไม่เสียด้วยของไม่มีหายนะ พุทธเจ้าแปลกวันนั้นงานเนี่ยยาวเป็นสั่งงานเมียนมทำตามนี่นี่นี่ ถ้าบ่ายๆเราว่างเราก็จะแวะมาดูครับ ทำแจ๋วเลย ความรู้สึกว่าเดี๋ยวบ่ายนี้ผ่านมาถ้าแวะไปดู ถ้ามันทำงานให้เรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะขึ้นเงินเดือนให้แปดสิบนะไม่ต้องทำร้อยเพราะงานมันยากแล้วเราขึ้นเงินเดือนเราหาขนมหาอะไรเลี้ยงมัน แต่แวะมาดูมันทำให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะทำไมไม่ขนาดนั้นมันไม่ต้องละเอียดขนาดนั้น ที่ไหนได้พระพุทธเจ้าคนนี้มันโสดาบันเท่านั้นมันขี้โกงไม่เป็นหรอก ในสุดท้ายนั่ง มันเปิดบุหรี่ก็มาสูบนะ ร่างใจซื่อ เสมอญาติ เหมือนกับพ่อแม่เหมือนลูกสาวจะได้ขี้โกงอะไร เศรษฐีเราต้องขึ้นเงินเดือน แล้วให้รางวัลด้วย แม่ก็ยิ่ง ร่ำรวยยิ่งไปเลี้ยงพ่อแม่ยิ่งแจ๋ว อ้าวไอ้หนุ่มทำไมไม่กินอันนี้มันอร่อยครับเดี๋ยวผมอีกคู่เดียวจะกลับบ้านเนี่ยจะเอาไปฝากแม่ เฮ้ยกินนะ โอ้ หัวใจ ต้องให้มัน แล้วงานดูดิ งอกอีกเท่าไหร่ดูเลยไป ที่สำคัญเราสุขใจ พ่อแม่คนแก่ไม่มีบ้านไหนเดือดร้อนลูกเมีย งานโอ้ เธอ ไม่ทุกข์เลย เข้าใจไหมเนี่ยธรรมะ ถ้าดูงานอันไหนอันไหน ตั้งใจซื่อเสมอญาติญาติกันไหน แล้วจะให้เขาขี้โกงความเสียได้ยังไง แล้วงานไม่เสียทุกอย่าง โอ้เนี่ยสำคัญ แล้วเธอว่าเออเขาขยันเขาเหนื่อยเหนื่อยอะไร พอเสร็จอ่ะเขาก็พักเขาก็ภาวนาเขา แต่เขาไม่ได้สวดเองเขาสวดอิติปิโสภะคะวา แบบที่เวียนเทียนอ่ะ จบเขาขึ้นใหม่ แล้วงงงสวดไปด้วยอ้าวแต่เวลาทำงานเขาก็ทำ ใบหน้าสดชื่น งาน ครบร้อยดูนี่นี่ก็ขนมดีทีเดียว เห็น พอพอไว้ ผู้จะกลับแล้วนี่ มันเที่ยวไม่กินนะเดี๋ยวแป้งลง นึกถึงหัวใจแล้วเธอจะให้เขาเขาเกลียดกันได้ยังไงนะคือดู งานก็ เนี่ยสำคัญนะเข้าใจนะเอาไปสวด